อันนี้คือ 4,900 แบบที่ไม่มี buff พระ แล้วคืนนี้เราจะมาทำให้ Attack ผมเพียวๆ ไม่มี buff พระ ไม่มี buff พ่อค้าเกิน 5,000 กัน จุบิโกะช็อปบริการเติมเงินเกมออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ให้บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย จำหน่ายบัตร True Money บัตร Razer Gold ในราคาสุดคุ้ม นอกจากนั้นยังมีจำหน่ายบัตร iTunes Gift Card ในราคาพิเศษ ติดตามข่าวสารโปรโมชั่นดีๆได้ใน Facebook Fanpage จุนบิโกะช็อปนะครับ
Don't involve money, then I don't accept.
ก่อนที่จะเริ่มเรื่องราวของวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเดตตัวละครก่อนสำหรับตัวละครผมวันนี้นะครับ Max HP 37,000นะครับAttack เนี่ย 4,900 และ 4964 แล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาทำให้มัน 5,000 กว่ากันนะครับไอ้ส่วน Defense กับ Pen เนี่ย Pen เป็น 1 นะ ตัวผมไม่มี Pen เลยนะครับตอนนี้ ASPD 822 นะครับ ซึ่ง 822 ตอนนี้ผมรับได้อยู่ในขั้นที่ผมรับได้แล้วนะครับ Hit 382 Critical นะครับ Critical ผมนับแบบนี้แล้วกัน คือเลข pure มัน 544 นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็น 30.83 นะครับ บวกกับตรงนี้อีก 16 ก็ตีซะประมาณ 47 นะครับ Critical 47%โดยประมาณ ส่วน ASPD เนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันเป็น 262 นะครับ บวกตรงนี้อีก 113 นะครับ ก็เป็นประมาณ 375 ASPD ประมาณ 375 นะครับ Final Damage Bonus 5%นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วค่าอื่นๆก็ไม่ค่อยได้มีความหมายเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยดูแล้วนะฮันเราก็ดูแต่ Attack โจมตีเจาะเกราะ Critical ประมาณนี้นะครับ อัปเดตอุปกรณ์กันนิดนึงนะครับสำหรับอาวุธนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ 30 ฟ้านะครับ อัปเกรด 80 Refine ยังอยู่ 3 นะครับ ไม่มีตังค์ขึ้นต่อนะครับ แล้วก็เรื่องของ Enchant นะครับ มี Luck 12 Strength 12 AG 12 นะครับ การ์ดยังเหมือนเดิมนะครับ เป็น Scale Worker 2 ใบ แล้วก็ Material Card Attack 120นะครับ อีกใบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาที่ทาริสก่อนแล้วกันนะครับ ทาริสเนี่ย ตอนนี้ใส่เป็นทาริสโจมตีเลเวล40 นะครับ แล้วก็ปรับแต่งมาแล้วด้วย 1 ขั้นนะครับ ปรับแต่งขั้น 1 มาแล้วนะครับ อัปเกรด 15 นะครับ อัปเกรด 15 นี่ก็คือ Awake ขั้น 1 แต่วันนี้ เดี๋ยววันนี้จะพยายามทำให้เป็นAwake 2 Awake 2 ก็คืออัปเกรด 20 นะครับ จะได้ เขาเรียกว่าอะไร status อัปเกรดเพิ่มขึ้น 20%คือ Awake 1 มันก็ได้ status อัปเกรดเพิ่มขึ้น 10%ใช่ไหมครับ Awake 2 ก็จะได้อัพ status อัปเกรดเพิ่มขึ้นอีกเป็น 20%ได้จากตรงไหนเดี๋ยวไปเปิดให้ดูขออธิบาย stat ให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็มี Refine 3 นะครับ Enchant ยังกากๆเหมือนเดิมนะครับ AG 2 Strength 4 นะครับเฮียฝนตกหนักมากเพื่อนๆ ถ้า stream หมุนไม่ต้องตกใจ คือไฟดับแล้วเน็ตตัดนะครับ ถ้าเห็นผมหายไปนี่คือเน็ตตัด เพราะว่าที่นี่มันแบบไฟตกบ่อย มันแบบบ้านอยู่ในสวนอะไรเงี้ยนะ มันก็ ไฟเฟยอะไรฟ้าลงอะไรเงี้ยแม่งละเอียดอ่อนมากมันอ่อนไหวสุดๆฟ้าลงนี้เดียวคือไฟตกเลยนะครับถ้าเห็นผมหายไปคือไฟตก ต่อมาก็ประดับอันนี้เป็นประดับ cri นะครับปรับแต่งมาแล้วขั้น1นะครับเป็นเลเวล40นะครับแล้วก็อัปเกรด16แล้วเดี๋ยววันนี้มาดันให้มันขึ้น20กันนะครับแล้วก็อันนี้ refine 4แล้วนะครับผมก็หยุดไว้แค่นี้ก่อนยังไม่มีตังค์ทำเพิ่ม แล้วก็ enchant นะครับเป็น int 2 strength 4ซึ่งไม่ได้ช่วยนะครับ <laughs> ไม่ได้ช่วยใส่การ์ดตีบักเอกนะได้ SPD 60 มาใบหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้ประดับ 40 อีกข้างหนึ่งนะครับปรับแต่ง1เช่นกันอัปเกรด 17 นะครับมีกดอีก 3 ครั้งได้ Awake 2 แล้วนะครับก็เดี๋ยว Critical กับ Attack ผมจะขึ้นอีกเยอะนะครับวันนี้เดี๋ยวจำเลขไว้แล้วดูได้เลยว่าจะขึ้นเยอะขนาดไหน Refine 4 นะครับ Enchant เนี่ย Enchant นี่ขอโชว์ Enchant นิดนึงเพราะว่าไปอัดเพิ่มมานิดหน่อยนะครับ Enchant เป็น Dex 4 2 อันนะครับเป็น Dex 8นะครับ Dex 4 2 อัน Dex 8แต่ว่าเดี๋ยวจริงๆวันนี้ถ้าเพชรเหลือ ก็อยากทำอีกนะครับถ้าเพชรเหลือนะก็อยากทำอีกแต่ว่าวันนี้ผมเตรียมเพชรชมพูไว้ประมาณ 300,000 กว่านะ <laughs> แม่งอภินิหารกูเปลี่ยนแล้วกูไม่ตกปลาแล้ววันนี้ผมเก็บดอกไม้วันเดียวผมหาตังค์ได้ 300,000 เพชรชมพูเก็บดอกไม้นะ เดี๋ยวแนะนำว่าทำยังไงเดี๋ยวแนะนำโอเคก็ประมาณนี้นะครับ Dex 8 VIT 4นะครับแล้วก็ใบนี้มีสโมกี้นะครับอันนี้มีสโมกี้ใบหนึ่งนะครับซึ่งโอ้ยได้ยินเสียงฟ้าร้องปะนั่นแหละ แม่งถ้าไฟดับนะกูไปเลยกูบินเลยนะครับโอเคประมาณนี้แล้วก็มาที่ เสื้อนะครับเสื้อก็เหมือนเดิม40ขาวนะครับไม่มีอะไรอัปเกรด12 Refine 3จริงๆถ้าเอาอัปเกรดให้มันได้เซตเนี่ยจริงๆอัปเกรดมันต้อง30ใช่ปะสำหรับชุดแต่ว่า พลังป้องกันผมไม่ซีเรียสนะครับแล้วก็enchant อันนี้เป็น Dex 2 Int 2 AGI 4นะครับแล้วก็มีการ์ดอันนี้ได้แบบเปิดสุ่มได้มาก็ใส่ไปนะครับ Piggy Egg Shell นะครับ E Defense กันกายนะครับ60นะครับแล้วก็มีผ้าคลุมนะครับอันนี้ผ้าคลุม40ขาวนะครับ อัปเกรด10 Defy 3นะครับแล้วก็ Enchant ก็ได้มาอันนี้มี Dex 2 Dex 4เป็น Dex 6นะแล้วก็ AGI 2นะครับแล้วก็ใส่การ์ดปูป้านะครับประมาณนี้แล้วก็รองเท้าอันนี้เป็น30ฟ้านะครับใส่ให้มันได้เซตกับธนูนะครับ อัปเกรด11แล้วก็ Refine 2นะครับใส่การ์ดชอนชอนอันนี้ก็เป็นการ์ดที่ผมเปิดสุ่มๆได้โอการ์ดอัลบั้มมานะครับเท่านี้ไม่มีอะไรจากนั้นก็เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นิดนึงนะครับก็หัวอันนี้ก็เป็นหัวยิง undead นะก็เวลาลงโอซิลิสนะครับก็จะยิงแรงขึ้นนะครับแล้วกระเป๋าก็เป็นกระเป๋าหมีอันนี้ก็ได้มาจาก Kingdom Pass รอบที่แล้วแล้วก็พิเศษนิดนึงตรงหน้ากากนะครับ Angel Spirit นะอันนี้เป็นหน้ากาก Attack 2% นะครับทั้ง Magic แล้วก็ทั้งตีกายนะครับแล้วก็อันนี้ผมเจาะรูมานะหน้ากากผมเจาะรูมาใส่พอดีสุ่มได้การ์ดอันนี้มาสุ่มการ์ดได้มาก็เลยอ้าวกูเจาะรูหน้ากากก็ได้นะครับได้ Physical Damage Bonus อีก60นะครับผมก็ยิงแรงขึ้นนิดนึงนะครับอันนี้ก็ P Defense บวก1ยังไม่ได้เจาะรูนี้ไม่มีอะไรนะครับไว้เดี๋ยวสุ่มๆการ์ดได้มาแล้วค่อยใส่ต่อแล้วก็ costume ก็เป็นชุด Kingdom อันใหม่นะ Summer Vibe Swimsuit นะครับผมประมาณนี้โอเคแล้วก็ stat นะครับอัปเดตเรื่อง stat นิดนึงก็ตอนนี้ Dex ล้วนครับ stat เป็น Dex ล้วนนะครับ77นะครับ Dex 77อย่างอื่นไม่มีเลยอย่างอื่น1หมดเลยนะครับ โอเคมาเราจะเริ่มตรงไหนดี ของที่ผมขายวันนี้ก่อนนะครับมีที่มาของตัง นะครับวันนี้ผมมี เพชรชมพูมา สำรองไว้ 380,000 ก็ ทำไมถึงเยอะอันดับแรกเลิกจองไอ้นี่แล้วเลิกจองสโมกี้ละ ถอดใจละที่ผมได้เล่าให้ฟังว่าถ้า ASPD ผม800เนี่ย ผมรับได้ผมมีสโมกี้ใบหนึ่งแล้วแล้วก็อีกใบหนึ่งก็ผมใส่ตีบักเอ็ก60อยู่ก็ถือว่า อดทนรออนาคตเลยแล้วกันอาจจะเปลี่ยนโกเลมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปเพราะฉะนั้นสโมกี้ใบที่2ผมเลิกจองแล้วเพชรมันก็เลยเหลือมาประมาณ100,000 200,000ของที่ผมขายวันนี้นะครับไปดูกันประวัตินะครับอ๋อวันนี้ขาย armor นี้ไปของกากากอันไม่มีอะไรมากอ่ะเนี่ยบรรทัดนี้เลย83อันนะครับ Arcane Flower นะครับ 147,000นะครับแล้วก็เนี่ยมีอีก1อัน1อัน2อัน18อันนะครับเนี่ย32,000เนี่ย1อัน69อัน120,000เท่าไหร่ละ จะ 300,000 ยัง น่าจะใกล้ 300,000 แล้วนะแหวนนี้อีกนะครับ 14,000นี่ไงที่ผมบอกว่าผมอัปเกรดอาวุธ80แล้วมันเหลือนะครับผมก็ขายทิ้งไปก็ 78,000 นะครับ แล้วก็มีอันนี้ซื้อเหรียญแมวมานิดหน่อยเห็นราคามันถูกนะครับเขาตั้งราคาถูกเพราะว่าผมจะเปิดกาชาการ์ดฟ้า <laughs> โอ้ใจถึงพึ่งได้สำหรับวันนี้นะครับเงินที่ได้มาวันนี้เนี่ยผมจะเอาไปทำ Awake นะครับ Awake ก็คือในหัวข้อปลุกพลังนะครับ Awake Upgrade เพื่อนๆก็น่าจะผมคิดว่าทุกคนตอนนี้เนี่ย Awake 1เนี่ยน่าจะผ่านกันหมดแล้ว Awake 1 ก็คืออาวุธ60นะครับเกราะ30ประดับ15นะครับ อาวุธผมเนี่ยมันเป็น80แล้วเป็น Awake 2แล้วแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการวันนี้นะครับคือ Awake ประดับ3ชิ้น นะครับแต่ว่า15เนี่ยมันผ่านหมดแล้วมันหมูไปนะครับสำหรับ Awake ขั้น1นะครับมันจะได้ Effect Upgrade 10% ใช่ไหมครับแต่พอเป็น Awake ขั้น2เนี่ย Effect Upgrade 20% ซึ่งอาวุธก็คือ80ผมได้แล้วชุดเกราะผมไม่ทำว่าผมไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับพลังป้องกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเครื่องประดับนะครับ20เท่านั้นเองซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมี16 10เนี่ย15 16 17 15 16 17ผมคิดว่า ทำ23ชิ้นในงบประมาณ 380,000 เนี่ยน่าจะพอได้นะน่าจะพอได้นะครับปัญหาของมันเนี่ยมีอย่างเดียวคือในตลาดมีของขายหรือเปล่าเหี้ยครั้งละ12ก้อนถูกที่ไหนอะ ก้อนละ 7,000 โอ้ตาย 370,000 อยู่วะเนี่ย 370,000 อยู่อ่ะไม่น่าอยู่นะ โอ้โหแพงมาก กูว่า 300,000 ไม่อยู่อ่ะ อันนี้มัน17แล้วนะครับอัปเกรดครั้งละ6นะครับถ้าเราอัปเกรดติดเนี่ยมันจะได้ Attack กับ Critical ซึ่งเป็นอะไรที่ผมต้องการพอดีนะครับอันนี้เนี่ย กดแค่3ครั้ง3ครั้งขอให้มันแบบ3ครั้งแบบ จบอ่ะขอ3ครั้งแบบจบอ่ะไม่ต้องเยอะ ไป17นะ มันก็ต้องไป แหกแล้วหนึ่งมันก็ต้อง โอเค18มา1ก็ โอ้19ไอ้เหี้ย 65% เหงื่อแตกอีกแล้วกู ครั้งสุดท้ายแบบจบเลยนะ20นะ มันต้องอย่างงั้นโอเคนะครับก็พัก อันนี้พักนะครับก็ไปดูฝั่งนี้ไปดูฝั่งนี้อ่ะเปิดให้ดูนะครับว่า Awake ขั้น2นะครับนี่เป็นสีเขียวแล้วนะครับก็ตอนนี้ stat เท่าไหร่ละ เนี่ยนิ่งๆนะยืนเมืองนะครับ 4,869 นะครับแล้วก็ Critical นะครับเป็น 31.69 ตอนแรกต้นคลิปเท่าไหร่30นะครับโอเคประมาณนี้มันก็จะเพิ่มอยู่2ค่า 4869 ไปต่อ 4869 กับ 584 นะครับไปต่ออีกข้างหนึ่ง ซื้อดิซื้อต่อดิ อันนี้มัน16แล้วก็4ครั้ง6 4ครั้งนี่คือ4 6แบบไม่พลาดเลยนะใช้แค่24ก้อนถ้าไม่พลาดเลยนะใช้แค่24ก้อน ว้า <laughs> มา18 18ไอ้เหี้ยแหกไปแล้ว1 10โอ้ย <laughs> อีก2บวกไอ้จัด แม่ง โอ้ สงสัยเพชรไม่พอว่ะ สงสัยไม่พอแล้วว่ะ ไม่ถึงอ่ะหมดเพชรชมพูแล้ว ไม่พอว่ะ ไม่พอพรุ่งนี้น่าจะได้พรุ่งนี้ใช้ stamina เก็บผักเพิ่มก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ คิดว่า น่าจะได้แล้วไอ้รวมทั้งไอ้นี่ด้วยนะประดับที่จะ รวมให้ได้อัปเกรด Awake ขั้น2ด้วยแล้วก็ เอาอีกสักหน่อยเลยแล้วกันไอ้เหี้ยไหนๆก็มาแล้วแม่ง ซื้อสักขั้นหนึ่งสักขั้นขอสักขั้นหนึ่งไหนๆก็อุตส่าห์ขายรอจนขายได้จนได้ตังค์ขอสักขั้นหนึ่ง พอหรือเปล่าเนี่ย4ก้อน <laughs> ต้องติดนะไม่ติดเหี้ยนะ โอ้19โอเคพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาดันต่อให้เป็น20 Awake 2แล้วก็เดี๋ยว stat ที่มันจะเพิ่มขึ้นมาก็ยังไงรอดูวันพรุ่งนี้แล้วกัน
Don't involve money, then I don't accept.